เนี่ยวันนั้นผมไปแม่จะเดิน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับมื้อนี้นะครับ ช่างนุนะครับได้เดินทางมาที่จังหวัดโคราชนะครับ ผมมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่นะครับ ผมได้เคยกล่าวไว้นะครับว่าสิมาทำบุญบ้านนะครับ บ้านพี่สาวบ้านหลังนี้แหละครับ ผมที่ว่าพี่สาวนะครับเพิ่นได้ซื้อนะครับ เพิ่นก็ได้ไปขึ้นบ้านใหม่นะครับพอหลังจากขึ้นบ้านใหม่แล้วนะครับ ที่ว่าช่างนุนะครับ ผมก็ได้ฝันนะครับเลขก็คือนะครับผม 83 แล้วก็ 63 นะครับก็ออกนะครับเนาะตามออกทุกงวด จนว่าพี่สาวนะครับ หลังปีใหม่นะครับเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภนำนะครับ เจ้าที่นะครับเพิ่นมาให้โชคให้ลาภหลายเพิ่นก็เลยว่า หลังจากซื้อแล้วเอาปีใหม่เพิ่นก็เลยว่าสิทำบุญบ้านสำหรับมื้อนี้นะครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดนะครับได้ทำบุญบ้านนะครับ ได้เฮ็ดให้เจ้าที่เจ้าทางที่ว่าเพิ่นเมตตานะครับ ถือว่าให้โชคให้ลาภมาทุกงวดเลยนะครับพี่สาวเพิ่นนั้นได้ทุกงวด แล้วก็สำหรับที่ว่าความฝันนะครับของผมนะครับที่ว่าได้ไปนอนเป็นครั้งแรกนะครับเนาะหลังจากขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ได้ฝันนะครับเนาะที่ว่ามีนะครับเป็นพญานาคหรือว่าเป็นผู้ชายเพิ่นพาไปนะครับ ไปบ้านเพิ่นก็ว่าได้หรือว่าไปเมืองเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นนะครับ ว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เพิ่นเป็นนะครับพญานาคนะครับเนาะสำหรับนะครับมื้อนี้นะครับเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภเพิ่นก็ให้เลขมานะครับงวดที่ว่าผมฝันนะเนาะนะครับ ผมก็คือ 63 แล้วก็ 83 นะครับเนาะลักกะออกนะครับตามออกนะครับ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภแล้วก็ล่าสุดนะครับพี่สาวเพิ่นก็ฝันนะครับว่าเจ้าที่นั่นละเพิ่นก็ฝันเห็นผู้ชายนะครับ มาบอกนะครับบอกเลขก็ปรากฏว่าพี่สาวได้หลายนะครับ ผมเพิ่นก็เลยนะครับ โทรมาบอกนะครับช่างนุนะครับว่าปีใหม่แล้วนะครับ เพิ่นก็สิได้เฮ็ดนะครับ ผมก็คือทำบุญนะครับทำบุญบ้านอีกครั้งนะครับ ผมต้อนรับปีใหม่ไปเลยนะครับ ผมมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ 9 นะครับ ผมวันที่ 9 เดือนนะครับมกราคม 68 นะครับ ผมได้เดินทางมาถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับเนาะบางคนก็ว่าเป็นวันที่9นี่นะครับก้าวแรกของปีก็ว่าได้นะครับเนาะเพิ่นว่าก้าวผ่านอุปสรรคหรือว่าก้าวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะที่มันบ่ดีให้ก้าวไปเพิ่นว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีหลายนะครับ ผมที่ว่าเริ่มต้นด้วยปีใหม่นะครับเป็นวันที่ 9 นะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะช่างนุนะครับก็จะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมา ขอแนวทางนะครับ มาเอาตัวเลขหรือว่าแนวทางนะครับ จากนะครับหลวงพ่อนะครับ เพิ่นก็ให้นะครับเนาะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ ให้นะครับ รับชมนะครับ ให้จบคลิปนะครับ เพราะว่าอาจจะมีตัวเลขหรือว่าแอบแฝงอยู่ในนะครับ อยู่ในคลิปนี้นะครับเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านพลาดนะครับเนาะ พลาดตัวเลขที่ว่าหลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์ก็ว่าได้นะครับ ที่ว่าเพิ่นได้แอบแฝงให้นะครับเนาะ สำหรับเป็นถือว่าทำบุญบ้านนะครับ ผมในมื้อนี้นะครับ ผมผู้ใดเข้ามารับชมแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนะครับเนาะ ไม่พลาดคลิปดีๆ หรือว่าพลาดคลิปที่ช่างนุได้ลงไปนะครับ ผมก็กดติดตามไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับ ผม สำหรับนะครับ มื้อนี้ก็สิได้มีนะครับ ทั้งเลขธูปนะครับ ที่ว่าเพิ่นได้ไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทาง เพราะว่านะครับ ผมมื้อนี้นะครับ เพิ่นก็ได้ทำบุญบ้านพร้อม แล้วก็ได้มีของเซ่นไหว้นะครับ มีของเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางพร้อมนะครับ ผมวันนี้พร้อมด้วยหัวหมูนะครับเนาะ พร้อมด้วยหัวหมู มีน้ำนะครับ มีเหล้านะครับ ผมก็เลยสิจุดธูปนะครับ ขอตัวเลขแนวทาง หรือว่าอาจว่าเพิ่นสิให้ตัวเลขแนวทางนะครับ ขอนำเพิ่นสามตัวตรงๆนะครับเนาะ เพราะว่าหลังจากนะครับเพิ่นได้นะครับ ได้บุญนะครับ แล้วเพิ่นก็สิมีพลังนะครับเนาะ ตามความเชื่อนะครับ หรือว่าความศรัทธานะครับ เพิ่นว่าได้บุญแล้ว เพิ่นก็สิได้มีพลัง เพิ่นก็สิได้ขอโชคขอลาภกันต่อมื้อนี้นะครับ ก็เลยนะครับ มีทั้งหัวหมูนะครับ ผลหมากรากไม้นะครับ ผมหลังจากนะครับให้นะครับ พระอาจารย์นะครับ เพิ่นทำพิธีนะครับ ผมทำบุญบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิได้มานะครับเนาะ มาไหว้นะครับ เนี่ยเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยสิจุดธูปนะครับ ขอเพิ่นนะครับ ขอความเมตตา เพราะว่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมาทุกงวดนะครับ หลังจากพี่สาวนะครับ เพิ่นได้ซื้อบ้านนะครับ หลังนี้แล้วนะครับ เพิ่นก็ได้ฝันดีนะครับ แล้วก็ได้ตัวเลข แล้วก็พร้อมที่ว่าช่างนุนะครับ ผมที่ว่าได้ไปนะครับ ไปนอนขึ้นบ้านใหม่ ก็ฝันเลขนะครับ ก็ปรากฏว่าเลขก็ออกอีหลีตามที่เพิ่นมาหานะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับ จะทำพิธีแล้วนะครับ ผมช่างนุก็สิได้นอนคืนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สิเพื่อฝันนะครับเนาะ ถ้าว่าฝันหรือว่าได้ตัวเลขตัวใดก็สิเอามาลงนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม แต่สำหรับมื้อนี้ก็สิพานะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านมานะครับ ผมก็มาชมนะครับ ทั้งตัวเลขนะครับ เลขธูปนะครับ ที่ว่าขอ หรือว่าตัวเลขนะครับ ที่ว่าเป็นแอบแฝงนะครับ จากที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นให้มา หรือว่านะครับ เห็นนะครับช่างนุนะครับ ฟังพระเทศน์อยู่นะครับก็ปรากฏว่า ได้เห็นเลขขึ้นนำนะครับผมก็เลยบ่อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพลาดนะครับเลื่อนข้าม หรือว่าพลาดนะครับตัวเลขไปนะครับอาจ สิได้โชคได้ลาภนำกันหรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็อาจสิเห็นเป็นแตกต่างจากช่างนุก็ได้ นะครับผมถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะครับวันที่9นะครับผม นะครับถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับที่ว่าเริ่มต้นปีใหม่นะครับที่ว่าเคยได้เว้าไปนะครับผมเพราะว่า พี่สาวมาอยู่นี่เพิ่นก็ว่าได้โชคได้ลาภนำนะครับตลอด จนว่าได้ทำบุญอีกนะครับผมทำต่อเนื่องก็ว่าได้นะครับผมหลังจากไปขึ้นมานะครับผม บ่กี่เดือนนะครับผมก็ได้มาทำปีใหม่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดบุญเลยเพราะว่านะครับล่าสุดก็คือที่เว้าไปนะครับ เพิ่นมาบอกนะครับเป็นตัวเลข ก็ปรากฏว่าก็ได้โชคนะครับเพิ่นก็เลยนะครับคิดว่าอาจจะให้โชคให้ลาภตลอดทั้งปีก็ว่าได้นะครับผมหรือว่านะครับเพิ่นอาจจะถูกสโลกหรือว่าถูกจริตนะครับเนาะเพิ่นก็เลยได้ให้โชคให้ลาภตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่มาอยู่นะครับผมก็ว่าได้นะครับผมอาจงวดนี้นะครับ งวดนี้นี่ เตรียมซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผมเพราะว่าสิเป็นตัวเลขที่ว่าเห็นหรือว่าเป็นตัวเลขธูปนะครับผม เพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับผม รางวัลที่หนึ่งสุผู้สุคนแน่นอนนะครับผมเพราะว่าด้วยมือนี้ก็ตั้งจิตตั้งใจนะครับผม ได้ทำบุญบ้านต่อเนื่องกันเลยนะครับผม เพิ่นก็สิได้รับบุญนะครับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วนะครับมาอุทิศให้เพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็สิได้มีพลังนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เลยนะครับสิได้ จุดธูปนะครับผม จุดธูปเพราะว่าเลี้ยงเพิ่นนะครับมื้อนี้มีหัวหมูนะครับผมมีหัวหมูนะครับ ก็เลย สิได้เอาตัวเลขหรือว่าแนวทางนะครับผมเอาไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเป็นบรรยากาศนะครับเนาะที่ว่าพระเพิ่นเจริญพุทธมนต์นะครับผมหรือว่ากำลังนี่ครับกำลังทำน้ำมนต์เพิ่นก็นะครับในจุดแล้วนะครับผมกับอ่าง กับน้ำมนต์เนาะเพิ่นจะได้เฮ็ดพิธี นะครับผมอยู่นี่นะครับก็คือนะครับผมอยู่จังหวัดโคราชนะครับผมอยู่นี่ก็คืออำเภอนะครับสูงเนินหลังจากเพิ่นจุดธูปแล้ว นะครับเนาะจุดนะครับจุดเทียนแล้วนะครับ จุดเทียนแล้ว เพิ่นก็จะลั่งนะครับเจริญพุทธมนต์นะครับเนาะทำน้ำมนต์นะครับเพื่อว่าสิได้ นะครับสิได้พรมนะครับเนาะเฮ็ดแล้วเพื่อสิได้พรมบ้านนะครับเนาะให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่นะครับผม ครับก็ นี่เป็นบรรยากาศนะครับเนาะเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแบบบรรยากาศบ้านๆนะครับผม เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่านี่ก็สถานที่นะครับบ่ใหญ่นะครับแต่ก็ ด้วยความศรัทธานะครับเนาะในบ่ว่าสิเป็นคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับจาก พื้นที่น้อยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับผมแต่ก็ด้วยความ เพราะว่าเพิ่นก็พี่สาวนะครับเพิ่นก็เป็นคนนะครับ ศรีสะเกษนี่ล่ะนะครับผมแต่ว่าก็ไปทำงานอยู่พุ่นหลายปีแล้วนะครับผมก็ได้เช่าห้องอยู่ ก็เลยนะครับผมก็เลยได้ พอมีกำลังทุนนะครับผมก็เพิ่นก็เลยว่าเอาซื้อไว้นะครับเนาะเพื่อบ่ได้อยู่นี่ก็สิให้คนเช่าก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าก็อยู่หลายปีแล้ว เพราะว่าได้มาทำงานอยู่นี่หลายปีแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเฮาซื้อถ้าเฮาผ่อนนะครับผ่อนไปมันก็เบิดแล้วก็เป็นของเจ้าของ นะครับผม เพราะว่าพี่สาวนี่เพิ่นก็นะครับมีบ้านหลายหลังนะครับผมอยู่ศรีสะเกษนี่เพิ่นก็มีอยู่2หลังนะครับด้วยน้ำพักน้ำแรงนี่ล่ะทำงานโรงงานนะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดงานโรงงานนี่ล่ะนะครับผมคอยเก็บคอยออมไปนะครับผม สักวันมันก็เป็นของเฮานะครับเนาะเพิ่นก็เลยคิดนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ นะครับมาสร้างบ้านไว้นะครับอยู่บ้านนี่ก็2หลังนะครับ2หลังแล้วตัวนี้ นะครับเพิ่นก็เลยนะครับเพิ่นก็เลยว่าซื้อไว้นะครับเนาะเพื่อ เฮาส่งเบิดเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่นี่ตลอดอยู่แล้วคันเบิดแล้วมันก็สิเป็นของเจ้าของนะครับเพิ่นก็คิดว่าไว้แนวนี้นะครับดีกว่าไปเช่าเขาอยู่นะครับก็หลายปีนะครับผมถ้าเฮาเช่าเบิดมันก็ ถ้าเฮาเช่าไปเรื่อยๆมันก็บ่แม่นของเจ้าของตัวนี้ก็ถือว่าได้ มาอยู่มาเบิ่งเพิ่นก็ถือว่าถือมักนะครับเนาะถือชะตาก็ว่าได้นะครับเพิ่นก็ว่ามักเพิ่นก็เลย นะครับเนาะได้เฮ็ดสัญญาธรรมกับปรากฏว่ากล่าวว่าผ่านก็เลยนะครับ ได้มาครอบครองนี่ล่ะก็เลยได้ซื้อนะครับผม ก็เลยได้โชคได้ลาภนำนะครับวันนี้นะครับก็เลย ทำบุญนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศที่นะครับช่างนุเอามาฝากนะครับเนาะพื้นที่น้อยแต่ด้วยความศรัทธานะครับคุณพระรัตนตรัยนะครับเนาะคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็ได้นิมนต์พระนะครับเนาะ5รูป นะครับผม5รูป มาทำบุญบ้านก็ว่าได้นะครับผมนี่ก็กำลังนะครับพระอาจารย์ เพิ่นก็กำลัง ลงน้ำมนต์นะครับผม นี่ก็เป็นการนะครับเนาะบันทึกเสียงเอานะครับเนาะบ่ช่างนุก็บ่ได้พากเลยเด้นะครับเนาะช่างนุก็บันทึกไว้นะครับแล้วก็มาพากไว้นะครับหลายคนหลายท่าน นะครับอาจจะว่าโอ้ช่างนุคือได้มาเว้าสวนกันนะครับกับพระเพิ่นสวดมนต์นะครับผมบ่ให้ความเคารพนะครับนะ ก็ย้านพี่น้องว่านะครับช่างนุนะครับก็ได้บันทึกไว้แล้วช่างนุก็มาอัดเสียงเอานะครับเนาะเพื่อว่าจะได้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมฟัง เสียงพระไปพร้อมนะครับเนาะ ให้ฟังช่างนุเว้าไปนำนะครับเนาะ อันนี้พระอาจารย์นะครับ เพิ่นกะกำลังนะครับหยอดเทียนลงนะครับ หรือว่าสิได้โชคได้ลาภจากขันน้ำมนต์หรือเปล่านะครับ ผมก็ไปถ่ารอลุ้นกันนะครับ หลังจากนะครับเพิ่นนะครับเทเทียนลงไปนะครับ ช่างนุก็เอียงนะครับเนาะ คล้ายๆอยากให้เบิ่งนะครับ บ้านเลขที่นะครับ แล้วก็ปรากฏว่านะครับ หม่องที่ว่าช่างนุนั่งนะครับเนาะ ช่างนุนี่เพราะว่ากะได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ ช่างนุก็นั่งเลยนะครับ นั่งบนพื้นก็ปรากฏว่า คืออีหยังนี่มาตอดนะครับ มาแนมตอดอยู่หม่องขา ก็ปรากฏว่าแนมลงมาก็ปรากฏว่านะครับ ได้เห็นนะครับ 70 นะครับ 7007 นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็สามารถแคปไว้นะครับ แต่ช่างนุเห็นนี่ 07 นี่งามแฮงนะครับ ผมในแวบแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านชมบรรยากาศสดๆ ครับผม
สักยมุนี สมาหิโต นะ เตนะ ธัมเมนะ สมาธิ กิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัง พุทธเสฏโฐ ปะริวัณณเย สุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินา เตนะ สโม นะ วิชชะติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะสะตัง ปะสัฏฐา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหนติ เต ทักขิเณยยา สุคะตัสสะ สาวะกา เอเตสุ ทินนานิ มะหัปผะลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปปะยุตตา มะนะสา คัพเพนะ นิกกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิไคหะรันธา มุทา นิพพุติง ภุญชะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตะจิตตายะติเก ภะวัสสะมิง เต ขีณาบีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ
เมตตัญจะ สัพพะ
โลกัสสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมา
หลังจากนะครับเสร็จพิธีแล้วนะครับ พระอาจารย์นะครับ กะนะครับได้มาเขียนนะครับ ลงนะครับ เขียนยันต์ให้นะครับเนาะ ถือว่านะครับ เจิมให้อีกรอบก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่ามื้อนี้นะครับ ได้นิมนต์พระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์เพิ่นชื่อว่าพระอาจารย์ศักดิ์นะครับ หรือว่าหลายคนหลายท่านนะครับ อยู่ทางนู้นนะครับ อาจจะรู้นะครับ อาจจะพอรู้จักนะครับผม แล้วก็เพิ่นก็ว่านะครับ เพิ่นก็คนโคราชนะครับ แต่นะครับ ช่างนุนะครับ ได้เข้าไปหา เพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยมานะครับ มาดูอยู่นะครับ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนั่นก็คือสถานปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่ที่ขุนหาญนะครับ ขุนหาญนำแน่กับกันทรลักษ์นำแน่นะ ไปซอยนะครับ ลองไปซอยนะ เพิ่นนะครับ สอนปฏิบัติธรรมนะครับ อยู่สองหม่องนะครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แต่คนละอำเภอนะครับ ที่ช่างนุนะครับ ได้อยู่นะครับ ช่างนุอยู่อำเภอภูสิงห์นะครับ ที่ว่าแต่พระอาจารย์นั้นนะครับ เพิ่นกะไปก็คือนะครับ ขุนหาญและก็กันทรลักษ์นะครับผม เพิ่นกะปกตินะครับ เพิ่นกะบ่ได้ค่อยได้ว่างนะครับผม ปรากฏว่ามื้อนี้ก็ถือว่านะครับ ได้ไปนิมนต์ ถือว่าโชคดีนะครับผม ความเมตตาจากพระอาจารย์ เพิ่นก็ได้มานะครับ เขียนยันต์ให้นะครับ ลงนะครับ เพิ่มความเป็นสิริมงคลนะครับ ต้อนรับปีใหม่ปี 68 ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการนะครับผม พระอาจารย์นะครับ เพิ่นก็เขียนลงนะครับ ลงยันต์นะครับผม แล้วเพิ่นก็ โอ้ เพิ่นว่าอยู่นี่ร่มเย็นนะครับ ร่มเย็นหลายนะครับผม ดีหลายนะครับ เพราะว่ามานะครับ อากาศก็เย็นนะครับ อากาศบรรยากาศก็ดีนะครับ มื้อนี้มานะครับ ก็ให้นะครับ ร่มเย็นนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม ร่ำรวยสุผู้สุคนนะครับ หลังจากนะครับ พระอาจารย์เพิ่นลงยันต์นะครับ หรือว่าเขียนยันต์ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า จะนะครับเนาะ โอ้ ร่มเย็นนะครับ ร่ำรวย เพิ่นก็พร้อมปริศนาออกมา เพิ่นบอกว่า 25 นะครับผม 25 หลังจากแล้วนะครับ ก็เลยนะครับ ได้นะครับ นี่นะครับ ของเซ่นของไหว้นะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือให้เจ้าที่เจ้าทาง เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางนะครับ มื้อนี้ก็มีหัวหมู มีคำหมากคำพลู ผลหมากรากไม้ ของหวานของคาวนะครับผม พร้อมด้วยนะครับ เหล้านะครับ เหล้า แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็น้ำหวานนะครับ ทั้งน้ำเปล่า น้ำหวาน แล้วก็เหล้านะครับผม มื้อนี้นี่นะครับ ก็เป็นของนะครับ ที่ว่าเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ก็เลยนะครับ จุดธูปนะครับ เห็นนะครับ หลังจากนะครับ ไหม้หมดนะครับ ขอเพิ่นก็คือ 939 นะครับผม นี่นะครับผม ก็เป็นตัวเลขธูปนะครับผม ที่ว่านะครับ ได้นะครับผม ขอโชคขอลาภนะครับ ในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับผม 939 หรือว่าท่านผู้ชมจะตัดเล่นนะครับ อาจจะเป็น 93 นะครับ หรือว่า 99 นะครับ หรือว่าระวัง 6 นำนะครับ อาจ 2 ตัวอาจจะเป็น 99 หรือว่า 66 หรือว่า 3 ตัวอาจจะเป็น 636 นะครับผม หรือว่า 63 เลข 9 กับเลข 3 นี่มันกับตัวเดียวกันนะครับผม ท่านผู้ชมก็ถ้าผู้ใดมีทุนก็สามารถนะครับ หมุนเล่นได้นะครับ ตีลังกากลับได้ หรือว่าผู้ใดงบหน่อยก็นำไปเลยนะครับ 939 นะครับผม แล้วก็สำหรับบ้านเลขที่ของพี่สาวนะครับ เพิ่นได้ขึ้นก็คือทะเบียนบ้านก็คือ 555 นะครับ ทับนะครับ 266 นะครับผม 555/266 นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ จะตัดเล่นนะครับ อาจจะเป็นนะครับ เอาเลข 5 ใส่เลยนะครับ เพราะว่าเลข 6 มันก็เบิ้ลกัน อาจจะเป็น 526 นะครับผม หรือว่า 55 นะครับ มีแต่เลขเบิ้ลเลยครับ มามื้อนี้นะครับ มีแต่เลขเบิ้ลเลย ไม่ว่าจะเป็น 55 66 99 แต่นะครับเนาะ มาบังเอิญนะครับ เพราะว่าธูปก็ได้ 939 ทะเบียนบ้านนั่น 266 นะครับ 266 ถ้าเป็นเลข 2 นี่ตรงเป๊ะนะครับ ให้ตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าเพิ่นให้เป็นเลข 9 หรือว่าอาจจะมา เพราะว่าทะเบียนบ้านเลข 6 กับเลข 9 มันก็ตัวเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเป็น 299 ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ว่าช่างนุนะครับ ได้เอามาฝากนะครับผม ก็คือสำหรับย้ำอีกครั้งนะครับ เลขธูป 939 แต่เลขบ้านนะครับ ที่ว่าพี่สาวอยู่นั่นก็คือ 266 นะครับผม หรือว่า 299 ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับผม ในงวดนี้ในวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในมื้อนี้นะครับผม เพราะว่าช่างนุได้เดินทางมานะครับ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นก็โทรมาบอกนะครับ ที่ว่าว่าสิทำบุญบ้าน เพิ่นได้โชคได้ลาภ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันสุผู้สุคน สวัสดีครับ